สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ น้องแพรวครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้เฮามาหาล่าฮังนิ่มนะครับ ช่วงนี้นิ่มกำลังหลายนะครับ ผมมาพ้อแล้วครับ อยู่กอไผ่พุ่มนั่นเนาะ ค่อนข้างจะเอายากแน่เนาะครับ หกคัก ต้องใช้เวลาพอสมควร มากับลูกสาวนะครับ จูดี้
นั่งถ่า
ไปไสไปนำ เลาะอย่างเดียว เป็นเมื่อยฮ้อนแดด แดดฮ้อนแฮงครับ นี่เนาะครับ ฮังนิ่ม เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นปานใดครับ อยู่ไกล เดี๋ยวผมสิถางออกให้มันแปนก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ ค่อนข้างเอายาก อยู่สูงพร้อมครับ บ่เป็นหยัง เฮาเอาได้คือเก่า มดก็มีเด้อจูดี้ มดกัดบ่ลูก
เข้าใจแล้ว จูดี้ เตรียมพร้อม เรา
ฮังใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวผมสิค่อยๆ ถางออกไปเรื่อยๆ
<laughs> ผ่านไปสักพักหนึ่งใหญ่ๆ แล้วจ้า ก็ยังเอาบ่ทันได้อยู่ <laughs> ไม้ไผ่ขวางหน้าขวางหลังอยู่ค่ะ
เอายาก หลายกิ่งขัดฮังอยู่นะครับ บัดนี้ไปถึงแม่เขา บัดแม่เขาค่อนข้างดุแหละ ใส่ควันจักหน่อย
แพรวก็ค่อนข้างเตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมแล่นแล้ว
เรียบร้อย ครบเฮา
อุ้ยคนมีไฟ ไปเบิ่งนำกันจ้า แล้วก็ ขนหัวลุกซู่ๆอยู่ อุ้ย แม่มันเริ่มบินแล้วจ้า อุ้ย เบาๆเด้อ
ข้างนี้ค่อนข้างงามเลย ปัญหาคืออยู่สูง <laughs> เอายากครับ มันอยู่ต่ำๆเอา ไหนที่เอาได้แล้วปานนี้
แม่มันเริ่ม แตกแล้วจ้าเริ่มตื่นแล้ว
เอายากครับ กิ่งไผ่หลายอยู่สูงความ <laughs> เดี๋ยวผมมีตัดออกหลายกิ่งอยู่ครับ จังจะเอาออกได้
ไปซุนเขาหลายเที่ยแล้วเขา เริ่มจะโมโหแล้ว
ได้แล้วครับ 3-4 กิ่งเฮา
ใกล้แล้วจ้ะใกล้แม่มันจะออกมาแล้ว <laughs>
ถ้าต้อง เทออกให้เบิดกันครับมัน เก็บง่ายนะครับมันต่ำจากกิ่งไม้ ต่ำกิ่งไม้น้อยเดียว
โอ้
ห้างกระลุด
คนก็สิหลุด
มันก็สิหลุด จากต้นไผ่ <laughs> เลื่อยไปก่อนนะครับกิ่งสุดท้ายเฮา คันนี้กรรไกรหนีบเพื่อที่ดี
หนีบกลับเทื่อเดียวเนาะ
นี่เริ่มแตก
แม่เริ่มแตกแล้วจ้ะ
ปลายขาดแล้วนะครับ เหลือ กิ่งเดียวบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งกันเหลือแค่กิ่ง เดียวแหละ แล้วสิเอาออกมาหู้นี่
เหลือกิ่งนี่กิ่งเดียวกิ่งสุดท้ายค่ะแล้วก็ เอาออกมาได้เลยเนาะ โอ้ย <laughs> กว่าจะได้นะคะ ว้าว หลุดหลุดหลุด
ย่านฮังหลุดออกจากนี่ครับ สิบ่สวยเนาะ
อุ้ย
เดี๋ยวๆ
อุ้ยค่อยๆค่อยๆ แม่มันเริ่มแตกแล้วจ้ะ เจ้าสิแล่นได้บัดนี้ อุ้ยออกมาแล้วค่ะ อุ้ยแม่มันแตกแล้ว ค้นค้นค้นเอาค้นลงมานำ อุ้ย สวยมากๆเลยค่ะ
ฮวงน้ำหวานก็ใหญ่อยู่เนาะครับ
แม่มันบินได้เลยค่ะมันบิน มันกำลังเมาควันอยู่
ดูดี
อุ้ยบินเต็มเลยค่ะ แล่นทันบ่น้อนี่
ดียังออกเลยลูก
จะได้ยับออกไหมลูก เออ
ฮังสวยมากครับ ฮวงน้ำหวานบักใหญ่เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาแม่เขาออกนะครับ ให้เขาได้ไป เฮ็ดฮังอีกเนาะ
จ้า
สวยงาม
อืม บินแตกแล้วค่ะ
ขอรบกวนเลยครับ
โอ้ย
เขาออกไปเฮ็ดฮังใหม่เนาะครับ ฮังนี้ค่อนข้างสวยเลยฮังใหญ่ครับ <laughs> ฮังใหญ่เนาะครับมื้อนี้เราประสบความสำเร็จเนาะฮังนิ่มค่อนข้างเอายากแน่ครับ ป่า กอไผ่ หกหลาย <laughs> เดี๋ยวให้น้องแพรวซิมให้เบิ่งครับ เพิ่นมักปานหยังแหละหวานๆจังซี่
เยี่ยม
จังได <laughs> เยี่ยมเลยติ หวานๆครับ ของธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้กำลังหลายนะครับฮังนิ่ม
น้ำตาลย่อยแล้ว น้ำผึ้งย่อยแล้ว แซ่บมากๆจ้ะหวานหอม
ผู้จัดการสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ตุ้มกับแพรวขอลาไปก่อน สวัสดีครับ กลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับ แม่กินครับแซ่บหลาย <laughs> กินคำยังไงให้พี่น้องบ้างเนี่ย
กินนี่มันต้องกินแบบเนี้ย
เอา
ใส่น้ำหวาน
เอาใส่น้ำหวานครับ ยังไง
แซ่บ
ครับ